สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันนะคะ ป๋าเจาะแอบหนีมาอยู่ในป่าคนเดียว ทีมงานเขาเจ้าขุดทรายอยู่ แต่ว่าป๋าเจาะได้รับหน้าที่ให้มาตะลุยป่าคนเดียวนะคะ ตอนนี้ป๋าเจาะก็ตะลุยมาจะถึงฝั่งแล้ว อันนี้เป็นอาณาเขตที่เราต้องทำนะคะ กลับไปหาฝั่งนู้น ทางนู้นที่ว่ามีแบ็คโฮจอดขุดทราย นี่น่าจะเป็นนี่แดนเฮา ติดถนนเลย ป๋าเจาะมุดป่ามา ตีเหล็กตามมา มีตีเหล็กอยู่ไส มีป๋าเจาะอยู่หั่น มีป๋าเจาะอยู่ไส มีตีเหล็กอยู่หั่น สโลแกน คักกว่าอารักขา ป๋าเจาะต่อย เก็บทุกภาพ เก็บทุกสถานการณ์ ทีมงานปรับการก่อสร้าง คือจั่งมีมิ่มแท้ บ่แม่นมีมิ่มบ่พี่น้อง พื้นที่ตรงที่รื้อป่ามานี่ก็เป็นพิกัดพื้นที่ที่เราต้องทำมา เอาขนมบักตาลให้ป๋าเจาะกินนะ
ฮะ
เอาขนมบักตาลให้ป๋าเจาะ
เอามาแล้วนะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
ปลาซิว
ป๋าเจาะกินขนมบักตาล
เบิ่งฮังมีบินว่อนเลย แต่ว่า
ขนมมะตาล
คือสิมุ่นเบิด
คือบ่เอาไว้ให้กินแน่
แน่บ่เห็นว่ะ
มันป่ามันหกแฮง
ไปสุยไสไปไสกลับไปคืนนี่บ่
นั่นบ่ทันได้ฮอดเลยนะ
แน่ ไสหม่องใดอีก
หนองน้ำ
นี่ไปนี่น้อยเดียว
จ่งไว้หาปลาหวา
หาปลาจังได๋ปลาบัดนี้ เอ้า ไปสิไปหาปลา
น้ำมัน
นี่ เบิดเบิ่งนี่ก็ไปนี่ ดินหลายเลยเนาะนี่เนาะ
โอ้ ดินหลาย มันเมื่อ
ตรงหั้นมีหนองบ่
หนองน้อยหนึ่ง แต่ว่านายกเอาดินน่ะล่ะ
ลุยต่อ พักเบรกเมื่อกี้ป๋าเจาะ ส่วนตัววุ้นนะ วุ้นจะรู้ว่าป๋าเจาะเขาชอบกินขนมอะไร แล้วถ้าป๋าเจาะเห็นวุ้นสิ่งแรกที่จะถามก็มีขนมกินบ่ แล้วก็น้ำเครื่องดื่มประมาณนี้นะคะ แต่เราก็จะเตรียมเอาไว้ให้ป๋าเจาะนะคะ ถ้าเห็นรถคันนี้ไม่มีอด ป๋าเจาะบอก มีแต่ของกิน แผนกอารักขากูว่าแม่นทหาร <laughs> ตอนนี้ชีวิตผัว โอ้ ตอนนี้ชีวิตสามีฉันเหมือนคล้ายๆ แบบทหารติดฝั่งชายแดน เดินคุมแบ็คโฮ กำลังทำทาง นึกภาพตามบ่พี่น้อง อันนี้รถแมคโครเฮ็ดทางให้ทหาร อันนี้ทหารรักษาการ <laughs> ตอนนี้เราก็ทำงานอยู่สี่คันนะคะ ส่วนคุณปู่ก็งอแงตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็ยังไม่มีการได้ลุยเหมือนคันอื่นๆ ตอนนี้น่าจะช่างมาดูแล้วนะคะ คุณปู่งอแงบ่อยซะเหลือเกิน ตัวเต็งใน เขาเรียกว่าตัวอะไร ตัวท็อปในทีมงานก็คงจะเป็นป๋าเจาะ เสี่ยทัศน์ ปู่ไอซ์ แล้วก็จะมีคนขับใหม่มาหนึ่งคนนะคะ มาแทนท่านเปา ท่านเปาไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปรับ ไม่กลับมาเลย <laughs> ท่านเปาบอกว่ามีธุระหาคนขับแทนเลยว่าซั่น เผลอแป๊บเดียว คาแต่เล่นโทรศัพท์ หันมาอีกเทื่อ ป๋าเจาะย่างไปตกพุ้นแล้วพี่น้อง